Yamaju Doi Ochiba นะครับ Nisai 42 เซน female นะครับ ตัวนี้ก็ กินเก่งนะครับ แล้วก็อ้วนเลยนะครับ อ้วนดีกลมดีสำหรับคนที่หาปลาอ้วนๆนะครับ แล้วก็ลายน่ารักน่ารักนะครับตัวนี้ก็ถือว่าลายค่อนข้างใช้ได้นะครับ เปิดขาวสวยงามเลยนะครับตัวนี้ pattern อาจจะมีความไม่สม่ำเสมอของสีนะในผืนอยู่นะครับ สังเกตนะครับว่าตรงนี้จะเข้มนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะอ่อนนะครับ ซึ่ง ตัวนี้ก็เป็นตัวบอกคุณภาพของสีได้นะครับ ว่าอยู่ในเลเวลไหนนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็สีแบบไม่ได้ดีมากนะครับ แต่ว่ามีความคมของคิวะนะครับ ด้านซ้ายเนี่ย นะครับคิวะกับซาชิถือว่าดีนะครับ แค่ว่าความสม่ำเสมอในผืนยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่ตัวนี้ ลายเรียบร้อย สะอาดสะอ้านนะครับ ตัวนี้ก็ เป็นกลุ่มที่แพงมากๆนะครับ ผมเคยบอกเอาไว้นะครับว่า Yamaju Doi กลุ่มนี้มัน ราคาต้นทุนแพงนะครับ ก็ช่วยเต็มที่ครับ Yamaju Doi Ochiba 42 เซน female Nisai เกิด 2020 ก็เปิดวันที่ 13 ปิดวันที่ 15 ขอบคุณมากครับ